สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ของบ่าวไทยทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับพวกเราในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่สองแล้วนะครับ เดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม วันนี้ก็มาพิกัดเดิมครับ หมายป่าบ้านหนองเม็กครับผม ตำบลห้วยข่า อำเภอบุญทลิก จังหวัดอุบลราชธานีครับ หลังจากเมื่อวานหมาสารพัดเห็ดผึ้ง เห็ดแดง เห็ดขาว เห็ดก่อแดงก็ได้อยู่ครับผม วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็จะมาล้อหาเป็นพวกเห็ดผึ้งเนี่ยนะครับทุกคน แล้วก็จะเป็นพวกเห็ดขาวดิน เห็ดแดงหนา เผื่อหมาน เอาละครับทุกคน เดี๋ยวมารอลุ้นรอรับชมนะครับ ว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเห็ดอะไรบ้าง ไปกันเลยครับ ดอกแรกแหกหมานวันนี้เป็นเห็ดก่อแดงครับผม อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ย ดอกนี้สวยมากเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ โดนแมลงกินนิดหน่อยค่ะ
ดูครับทุกคน เห็ดมันก็ชอบออกที่รกๆนะครับผม เนี่ยแหละครับ คือสาเหตุที่ต้องถางให้แปลนก่อนถ่ายเนาะสาวเปีย เวลาเป็นหมู่ ไม่นั้นถ่ายไม่ได้ครับ ท้องน้องเริ่มเขียวแล้วครับผม แต่ดอกน้องแข็งอยู่ครับ เห็ดผึ้งไข่ครับผมสามดอก มีแต่ดอกสวยๆเลยครับผม อีกดอกหนึ่งครับผม มีดอกเล็กด้วยเนาะสาวเปีย
ค่ะ อันนี้ท้องยังขาวอยู่ค่ะ ดอกสวยแข็งดีมากเลยค่ะ
โอ้ยดอกนี้ยิ่งสวยครับทุกคน ดอกเล็กครับผม ดอกแรกของวันเนาะ เห็ดผึ้งดำ
ค่ะ เห็ดผึ้งดำ
ดอกน้องดำมากครับทุกคน
โอ้โห ขายังยาวเลยค่ะ
สองดอกครับ เห็ดแดง แดงหนาหรือเปล่าสาวเปีย
ขาแดงหนาค่ะ
อ๋อ ผึ้งดำดอกนี้สวยมากครับทุกคน เห็ดแดงหนาดอกสวยมากครับ เห็ดผึ้งข้าวคำครับผม ทุกคนครับ รวมมิตรเห็ดครับทุกคน อ้าวพูดชื่อเห็ดด้วยสาวเปีย
เห็ดผึ้งข้าวค่ะ
มาครับทุกคน ที่ว่ารวมมิตรเห็ด
เห็ดหลังเขียว
ดอกนั้นน่าจะสวยนะสาวเปีย
สวยอยู่ค่ะ ยังแข็งอยู่
เห็ดผึ้งข้าว เห็ดหลังเขียว เห็ดผึ้งข้าว อู้ดอกนี้สวยเนาะสาวเปีย
อืมเห็ดผึ้งข้าวค่ะ
นี่ครับทุกคน เห็ดผึ้งขมิ้น ออกด้วยกันเลย ต่อด้วยเห็ดผึ้งดำครับผม ขาอ้วนมาก ผึ้งไข่สองดอกครับผม เห็ดผึ้งขาลายครับผม เห็ดผึ้งไข่ครับผม เห็ดผึ้งขาลายครับผม โอ้โดนแมลงกินจน
ดอกแข็งอยู่นะคะ แต่โดนแมลงกิน
โอ้ยเห็ดแดงหนาคือมาสวยแท้ครับทุกคน อ๋อดอกนี้สมบูรณ์มากทุกคน ขาใหญ่มากครับ สวยมากครับทุกคน ดอกแฝด สองดอกครับผม ใต้ท้องเป็นไงทุกคน
โอ้ย มีตัวกินอยู่ค่ะ
สวยอยู่นะครับ
สวยอยู่ค่ะ ยังแข็งอยู่
โอ้ยดอกน้องคือน่ารัก โอ้ยโดนแมลงกินครับผม
ขาใหญ่อยู่นะคะ
อยู่ดีๆก็ฝนตกครับทุกคน ได้ยินเสียงฝนไหมครับ โอ้ยมันร้อนมากครับทุกคนมันร้อนอบอ้าวมากตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ วันนี้มาเจ็ดโมงกว่าเกือบแปดโมงเดินแป๊บเดียวร้อนครับเหงื่อเต็มตัวเลยครับผม โอ้ยบ่าวไทยกับสาวเปียละงืดครับผม เอาครับทุกคนเดี๋ยวมารอลุ้นครับทุกคนว่าบ่าวไทยจะหาเห็ดต่อหรือว่ากลับบ้าน ว่าน่าจะหาต่ออีกหน่อยครับผมฝนตกแรงมากครับทุกคน เห็ดไข่ดงครับผม ผ่าผลเก็บเห็ดกันเลยครับทุกคน เห็ดละโงกครับ เมื่อวานก็มาดูไม่มีเนาะสาวเปีย
ที่เราเก็บวันนั้นแหละเนาะบ่าวไทย
ใช่ครับ ที่เก็บได้สองสามจูม เห็ดผึ้งขาลายสองดอกครับ ตัวเปียกโซกเลยครับบ่าวไทยกับสาวเปียตอนนี้ บ่าวไทยกับสาวเปียจะหาลายกลับบ้านแล้วครับทุกคน เดี๋ยวจะหาที่ปิดคลิปครับผมฝนตกหนักมากบ่าวไทยกับสาวเปียตัวเปียกไปหมดแล้วครับ ฟ้าร้องด้วยครับผม ถ้าฝนตกอย่างเดียวก็ยังพอว่ายังพอหาเห็ดต่อได้ ตอนนี้อยู่ข้างล่างครับทุกคน อยู่ตรงข้างล่างป่าเห็ดเนี่ยแหละครับ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วครับ มาดูผลงานวันนี้ของบ่าวไทยและสาวเปียงครับทุกคน หมานอยู่เนาะสาวเปีย
ค่ะ
ว่าจะไม่หมานก็เต็มตะกร้าเหมือนเดิมครับทุกคน วันนี้ได้เห็ดอะไรบ้างสาวเปีย
ได้เป็นเห็ดละโงกค่ะ เห็ดแดงก่อ เห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งไข่ค่ะ เห็ดแดงหนาเนาะ เห็ดขาวดิน
เห็ดผึ้งข้าวคำก็ได้ครับผม มีแต่ดอกสวยๆเลยครับวันนี้ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกดอกเนาะสาวเปีย เพราะว่าไอ้นี่ครับทุกคน อ่า ฝนตกหนักมากครับทุกคน
เปียกหมดเลยค่ะ
บ่าวไทยกับสาวเปียตัวเปียกโซกเลยครับ บางช่วงบางตอนก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูครับทุกคน เพราะว่าฝนตกหนักมากไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ มีแต่ดอกสวยๆครับทุกคนวันนี้ หมาเต็มตะกร้าหมาล้นตะกร้าเหมือนเดิมครับ
หาก็ไม่ทั่วเนาะบ่าวไทยฝนตกค่ะ สาวเปียก็เปียกกลัวด้วยค่ะ ฟ้าร้องเสียงดัง
ถ้าเกิดฝนตกเฉยๆเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ฟ้าไม่ร้องก็ยังพอว่านะครับทุกคนยังพอกล้าเดินหาต่อ นี่ทั้งฝนตกหนักทั้งฟ้าร้องครับทุกคนก็เลยสาวเปียก็กลัวด้วยครับ ก็เลยกลับบ้านดีกว่า อันตรายครับทุกคน เผื่อกกไม้ตายมันล้มเนาะ
ค่ะ
ทับเราเรียบร้อยเลยไม่ได้มาหาเห็ดต่อ แต่ผลงานวันนี้ก็คือหมานครับทุกคนหมานล้นตะกร้า ถึงจะไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกดอก แต่ก็ดอกสวยๆก็พยายามถ่ายให้ดูกันทุกดอกครับผม คลิปวันนี้ก็เป็นคลิปของวันที่สองนะครับ เดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ วันนี้ก็มาพิกัดเดิมครับทุกคน ป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวไทยและสาวเปียได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ